รางวัลล่าสุดที่ไปคว้ามาเป็นข่าวเลย
ครับ
Asia Star Award นะครับคุณผู้ชมมันคือรางวัลอะไรดีกว่าเผื่อคนทางบ้านยังไม่ทราบที่คุณไปรับกับยาย่าหญิงเนี่ย
ครับผม ครับ ได้เลยก็สำหรับ Asia Model Festival Award เนี่ยนะครับก็คือเป็นงานปีนี้เป็นปีที่
ครับ
8 แล้ว
ครับ
นะครับเป็นงานประกาศรางวัลของที่เกาหลีนะครับแล้วก็ธีมของงานเนี่ยเขาอยากได้ความเป็นเอเชีย
อ่า ครับ
อืม
อืม
นะครับก็จะเชิญดาราหรือว่าศิลปินที่มีผลงานเนี่ยใน
ครับ
15 ประเทศทั่วเอเชียเนี่ยมารับรางวัลที่งานนี้ด้วย
อืม
ผมงงนะ
ครับ
รวมถึงคนอื่นด้วยว่าทำไมเนี่ยคุณถึงได้รับรางวัลการเสนอเข้าชิงชื่อนี้ครับ
ครับ ตอนแรกจริงๆผมก็งงคือผมเนี่
เออ
เออ
ยก็ใช้ชีวิตปกติอยู่ที่บ้านเนี่ยแหละเล่นกับ
ครับพี่
ใช่
น้องหมาอยู่กับคุณแม่อะไรเงี้ยแล้ว
ถูกเออเออ
เออ
ก็มีโทรศัพท์เข้ามาว่าผมเนี่ย มีสิทธิ์มีเปอร์เซ็นต์ที่จะลุ้นรางวัลนี้
ครับ
นะครับเพราะว่าเขาบังเอิญไปเห็น
อืม
MV เพราะเธอเหงาหรือเขาใช่เนี่ย
อ๋อ
ที่มันมี image เป็นเอเชีย
อ๋อ
เหมือนพอเราไปถ่ายที่เซี่ยงไฮ้เนี่ยความเป็นเอเชียของเรามันก็ชัดเจนขึ้น
ครับ
อ๋อ
ครับผมเขาก็เลยสนใจขึ้นมา
อุ้ย ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวเป็นฟิล์มได้รางวัลเชน
ถูกต้อง
อืม
อันนี้ต้องเรียนตามตรงหลายคนก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะทำไม
ฮะ
ถึงเป็นเชนไปแย่งมาหรือเปล่า
ไปแย่งคุณฟิล์ม
อ๋อจริงๆแล้วอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกคือผมก็ไม่ทราบรายละเอียดมาก่อนนะตอนแรกผมพูดใจเลยคือผมก็ไม่รู้ว่ารางวัลนี้คือรางวัลอะไรด้วย
อะไรเงี้ย ครับ ครับ
ครับ
นะครับเพราะไม่คิดไม่ฝันว่าอยู่ๆจะได้มาสัมผัสอะไรเงี้ย
เออ
ก็วันแรกที่ติดต่อมาเนี่ยว่ามีสิทธิ์จะได้รับผมก็เอาชื่อรางวัลเนี่ยไป search ที่ Google เลย
อ่า
อืม
ว่าเป็นรางวัลอะไรก็ตกใจเหมือนเอ้ยนี่มันเป็นแบบ
ครับ
top 3 ของเกาหลีนะ
อืม
มันรางวัลใหญ่นะอะไรเงี้ยส่วนเรื่องพี่ฟิล์มเนี่ยผมก็เพิ่งมารู้ตอนที่เริ่มเป็นข่าวขึ้นมาแล้ว
ครับ
ครับแต่ว่าเรื่องนี้ผมก็ยังไม่ได้ทราบรายละเอียดเบื้องลึก
แต่เบื้องลึกที่
ครับ
RS ไม่ได้มีปัญหากับฟิล์มไหมเพราะเราเกริ่นไว้ตอนต้นรายการว่ามี
อืมมีไหมทะเลาะกันทะเลาะกัน
ไม่มีไม่มีครับไม่มีคือ
เกาเหลากันเลยครับ
ไม่มีสักนิดเลยอะทะเลาะกัน
พี่ฟิล์ม ไม่มีคือพี่ฟิล์มนี่เป็นแบบรุ่นพี่เลยแล้วพี่ฟิล์มนี่งานยุ่งมาก
ทะเลาะหน่อยได้ไหมทะเลาะหน่อยให้หน่อย
เออทะเลาะหน่อย
ไม่
<laughs> เราเล่นเราเล่นอย่าทะเลาะกันไม่ดีครับผม
ไม่ดีไม่ดีครับ
อ่า
ล่าสุดคุณเชน
อืม
อืม
ครับ
มีข่าวว่านะฮะคุณนั้นถอนตัวจากละครเรื่องนางมาร
ครับ
โอ้
นะครับเพราะว่าไม่อยากทำงานกับแฟนเก่าคุณต่าย ชัชดาพรชัชดาพรนั่นเองอันนี้ยังไงเนี่ยเป็นข่าวเลยนะ
ครับ เป็นส่วนหนึ่งเป็นปัจจัยหนึ่งครับแต่ว่าคือตอนแรกเนี่ย
ตอบนี้แมนนะ
ละครเรื่องนี้เนี่ย
แมนแมนแมน
ละครเรื่องนี้คือตอนแรกที่ติดต่อมาก็คือติดปัญหาเรื่องเวลาอย่างหนึ่งแล้วเพราะว่าคิวคอนเสิร์ตทั้งต้นปีคือ
ครับ
ละครเรื่องนี้จะเปิดตั้งแต่สิ้นปีแล้ว
ครับ
ครับ
ผมก็ติดคอนเสิร์ตช่วงปีใหม่ช่วงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ทำให้เรื่องเวลานี่เป็นปัญหาอย่างหนึ่งนะครับแต่ว่า
อืมอืม
นั่นคือปัญหาใหญ่ปัญหาหนึ่ง
ใช่ ตอนแรกก็เลยแบบชั่งใจอยู่ว่าจะเล่นดีไหมแต่ว่าเหมือนผู้ใหญ่เนี่ยก็อยากให้ลองลงละครดู
ครับ
ครับ
ก็เลย 50-50 ว่าอาจจะเล่น
อ่า
แล้วพอวันแถลงข่าวเนี่ยก็คือเพิ่งทราบว่ามีพี่ต่ายมาด้วยนะครับแล้วคือผมเนี่ยก็ไม่ใช่
ครับ
professional เรื่องละครอ่ะ
ครับ
คือไม่ใช่มืออาชีพเราก็เลยแบบว่าเอ๊ะจริงๆมันต้องใช้ inner ต้องใช้สมาธิหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยไม่กล้ารับ
อ่า
ก่อนที่จะคุยเรื่องศาสตร์
ครับ
ครับ
ของแม่เนี่ยนะฮะแห่งตัวเลขเนี่ยมาคุยเรื่องข่าว ที่หลายคนกำลังพูดถึงนะครับ
อืม
เรื่องที่หมอลักษณ์เนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าผมใช้คำพูดหมอลักษณ์เลยแล้วกันผมไม่รู้จักเขาเป็นการส่วนตัว
ครับ
อ่า
จะไปให้ค่าเขาทำไม
ครับ
อืม
เหมือนเราเป็นแม่ทัพผ่านศึกใหญ่มามากแล้วจู่ๆทหารไพร่ชั้นเลวคนหนึ่ง
ครับ
โอ้โห
มาบอกว่ามารบกันไหมผมไม่รบหรอกผมไม่ได้กลัวแต่ทำไมต้องไปรบกับคนกระจอกคนหนึ่ง
อืม
ซึ่งเป็นใครก็ไม่รู้ผมไม่ได้โง่
จริงๆแล้วเนี่ยประเด็นเนี่ยเกิดขึ้นจาก หมอดูท่านนี้เนี่ย
ครับ
ได้ไปพูดเกี่ยวกับเรื่องของศาสตร์ตัวเลขในเรื่องการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์มือถือเนี่ยออกรายการโทรทัศน์รายการหนึ่ง
ครับ
ฮะ
นะครับ ผมก็ไม่ทราบหรอกครับแต่ว่าเพื่อนๆโทรมาถามเยอะว่าเฮ้ยแบบทำไม แบบเขาพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ผมก็บอกเฮ้ยผมไม่รู้เรื่องอะไรจนวันหนึ่งพี่ๆนักข่าวครับก็มาถามผมว่า
อืม
เนี่ยคือรู้สึกยังไงที่มีหมอดูท่านนี้เนี่ยออกมาพูดถึงเรื่องของศาสตร์การเปลี่ยนเบอร์เป็นเรื่องที่แบบไม่เห็นจะจำเป็นหรือเป็นเรื่องไร้สาระอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็พูดไปว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อนะครับมันเป็น
อืม
อืม
เรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
อืม
ผมก็พูดไปแบบนี้แล้วเขาก็ถามต่อไปว่าถือว่าตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการทำให้แบบเรามาแย่งตลาดเขาหรือแบบเป็นคู่แข่งเขาไหมผมมองว่าอันนี้ก็แล้วแต่จะมองนะครับแต่ในมุมนึงอ่ะถ้าเกิดจะมองกันจริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของความเชื่อก็อาจจะอยู่ในตลาดเดียวกันกลุ่มแบบคนที่สนใจก็อาจจะคล้ายๆกัน
ครับ
อืม
อาจจะมีผลกับเขาหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจแต่สำหรับ
คุณกำลังจะบอกว่าอาจจะแย่งลูกค้าหรือเปล่าอะไรอย่าง
เออ
อารมณ์แบบนั้นหรือเปล่า
นี้หรือเปล่า
พอเขาพูดอย่างนี้คุณโกรธหรือว่ารู้สึกไงฮะ
อันนี้ คือไม่สำหรับตัวผมเฉยๆนะครับ
ครับ
เหรอฮะ
แต่ว่าพอออกมาพูดถึงข่าวตรงนี้เนี่ยผมว่ามันแรงไป
ตัวเลขไหนที่มีในมือถือแล้ว
ครับ
อ่า
ดีแน่ๆมีไหมที่แบบการันตีเลยว่าดีแน่
คือจริงๆแล้วเนี่ยจะต้องดูเรื่องของอาชีพก่อนนะครับว่าคนคนนี้ทำอาชีพอะไร
ๆครับ
ครับ
แล้วก็ต้องดูความต้องการว่าเขาต้องการอะไรบ้างอันดับ1สุขภาพอันดับ2ความรักอันดับ3การเงินอันดับ4เรื่องของสมรรถภาพทางเพศอะไร
อืม
อืม
อย่างเงี้ยครับก็ต้องดู
เอางี้ดีกว่างั้นอาชีพไหนเหมาะกับเลขอะไรลองยกตัวอย่างให้ฟังได้ไหม
อืม อ่าอ่า
ยกตัวอย่าง
อย่างรับราชการสมมติ
รับ
ราชการ
ข้าราชการ
ราชการเนี่ยเบอร์ที่เจ้านายรักและก็ได้มักเลื่อนขั้นเนี่ยจะเป็นกลุ่มเลขของ4159
4159
4159
ใช่ครับกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่เหมาะกับข้าราชการ
นักธุรกิจนักลงทุน
อืม
นักลงทุนเนี่ยมีหลายแบบถ้าเกิดจะพูดถึงเรื่องนักลงทุนอุ่นใจนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
ใช้แล้วอุ่นใจแน่นอนก็จะเป็นกลุ่ม4741ครับ
474
4741
สามารถเล่นอสังหาริมทรัพย์ได้เล่นหุ้นได้แล้วก็สามารถทำธุรกิจอุตสาหกรรมขนาดเล็กขนาดใหญ่ได้หมดทุก
ครับ ครับ
อ่า
อย่าง
ต้องมีทั้ง4741หรือว่ามีเบอร์ใดเบอร์หนึ่งในเบอร์มือถือ
ก็ต้องมีกลุ่มนี้อยู่ในเบอร์โทรศัพท์ห้ามสลับที่สลับได้แค่หน้าหลังอย่างเดียวอาจจะเป็น 14774อย่างเงี้ยได้ครับ
อืม ครับ
อ๋อโอเค
อ๋อ
ครับ
ดารานักแสดงนักร้อง
ถ้าเกิดกลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นต้องมีเลข6ครับต้องมีเลข4ครับแล้วก็ถ้าเกิดต้องการความเป็นที่1
นี่แหละ
number one อาจจะต้องมีเลข1เข้ามาช่วยด้วย
ธุรกิจส่วนตัว
ธุรกิจส่วนตัวนี้มีหลายประเภทมากครับแต่ถ้าเกิดจะเป็นธุรกิจส่วนตัวค้าขายทั่วไปเนี่ยผมแนะนำ6
อืมอืมอืม
4 5ติดกัน
หกสี่
6 4 5
อันนี้เขาเรียกว่าเบอร์กลุ่มเบอร์ค้าขายดีมีเฮครับ
ไม่แล้วมันต้อง6 4 5ติดกันเลย
ต้องติดกันครับสลับได้แค่5 4 6ครับ
อ่า
อืมแต่เลขที่คุณไม่พูดถึงเลยคือเลขแปดเนี่ยมันไม่ดีเหรอหรืออะไร
เลข8เนี่ยผมจะบอกว่าตัวเลขเนี่ยเปรียบเสมือนเหรียญ2ด้านมีทั้งดีและร้ายนะครับแต่ว่าเลข8เนี่ยข้อดีมีเยอะถ้าเกิด
อ๋อเหรอ
อ่า
การที่จะทำอะไรก็แล้วแต่เป็นธุรกิจขนาดใหญ่หรือว่าต้องการความเสี่ยงหรือว่าเป็นต้องการให้คนมาลุ่มหลงในสินค้าของเราอย่างเช่นเราเปิดร้านอาหารต้องการให้คนมากินเยอะๆเนี่ยเลข8น่าสนใจครับใช้ได้ครับ
โอ้